ครับวันนี้ก็มาอยู่ที่สวนสาธารณะใกล้บ้านอีก เหมือนเคยนะครับ ก็ เปลี่ยนมุมสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ผมอยากจะ นำเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่เจอมาได้มาด้วยตัวเองมาแชร์ เพื่อนๆกันนะครับ ก็คือเรื่องของ การทานอาหาร plant based เพื่อที่จะ ยับยั้ง การ เจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมเพราะว่า มีคนใกล้ชิดเป็นก็ เขาก็ทาน อาหาร plant based หรืออาหารเจนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยตอนที่เจอ ตอนที่พบว่ามีเชื้อเนี่ย ก็หมอที่โรงพยาบาลเขาก็บอกว่า ทานอะไรก็ได้ทานได้ทุกอย่างขออย่างเดียวก็คืออย่าไปทานพวกไก่ หรือว่าหมูอะไรสองอย่างสองอย่างนะครับแล้วก็ คนป่วยก็รู้สึก ปลอดโปร่งหรือว่ารู้สึก ไม่เครียดว่า อะไรก็ทานได้นะครับแล้วก็ มีวันหนึ่งไปทานปลา พอทานปลาปุ๊บ เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย การอักเสบมันก็จะ เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ตอนหลังเนี่ยก็ไป เจอหมอท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ ท่านก็แนะนำให้ทานพวกอาหาร plant based ก็ทานไปประมาณเดือนหนึ่งอ่ะไอ เนื้อที่มัน เป็นแผลนะ มันก็จะมีเนื้อดีค่อยๆงอกขึ้นมา เพื่อที่จะ ซ่อมแซมตัวเองนะครับคือแผลมันจะตื้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อที่น่าสังเกตจากการทานอาหาร plant based นะครับ เพราะว่าถ้าว่าไปแล้วเนี่ย วัย ของพวกเรานะครับ40 50เนี่ย เป็นวัยที่ จำนวนตัวเลขของ สถิติของการป่วยเกี่ยวกับ โรคมะเร็งเนี่ย มันจะ เริ่มมีนะครับ ประมาณ40ขึ้นมาเนี่ยตัวเลขมันก็จะ มีมากขึ้นเรื่อยๆจนไปถึง50-60นะครับ แล้วก็ การที่เรา ทานอาหาร plant based เนี่ยหรืออาหารเจเนี่ย ถ้าเราทำได้ ก็จะเป็นตัวที่ป้องกัน อย่างดีนะครับ ก็มีการศึกษา เกี่ยวกับ ชุมชนที่มีอายุยืนทั่วโลกนะครับ ก็มีอยู่ 5 ประเทศนะครับ ก็มีอเมริกา คือเป็นชุมชนเล็กๆในอเมริกาครับ ในกรีซ ในญี่ปุ่น ในอิตาลี แล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าจำไม่ผิดก็เป็นคอสตาริกานะครับ ก็คือคนที่นี่ก็จะมีอายุยืนเป็น100 ปีเป็นส่วนมากนะครับ แล้วก็เขาจะทานอาหารที่มาจากพืชเป็นหลักในประมาณ 95% นะครับ ที่เหลือก็อาจจะมาจากพวกเนื้อพวกปลาบ้างนะครับ แล้วก็ มีการ ชันสูตร คือผ่าชันสูตร ศพของคนที่มีอายุเกิน100 ปีเนี่ย ก็มี การพบว่าบางคนเนี่ย มีเชื้อมะเร็ง หรือมีก้อนมะเร็งอยู่ข้างในด้วยซ้ำ แต่ว่าเขา เหมือนกับว่ามะเร็งเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้ ก็คือ ภูมิต้านทานของร่างกายของเขาเนี่ยมันมีเยอะ มะเร็งมันอาจจะโตอย่างช้าๆ แต่ว่าไม่สามารถที่จะไปฆ่าชีวิตของเขาได้นะครับ ก็พูดง่ายๆคือมะเร็ง ตายไปกับเขา แต่เขาไม่ได้ไปตายไปกับมะเร็งนะครับ เพราะว่า เขา มีอายุที่ยืน มีสุขภาพที่แข็งแรง จนกระทั่ง มะเร็งเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ ก็การทาน plant based เนี่ยก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเราทาน3มื้อไม่ได้ก็อาจจะลองทานสัก วันละ1มื้อก่อนก็ได้นะครับ และผลที่น่าพอใจของการทานอาหาร plant based ก็คือ การลดน้ำหนักนะครับ ผมก็ทานมา 5-6 เดือนนะครับ ก็บางทีก็รู้สึก อยากจะเปลี่ยนมาทานพวก ปลาพวกเนื้อบ้างเหมือนกัน แต่ว่า สิ่งที่เย้ายวนที่สุดของการทานอาหาร plant based ก็คือ น้ำหนัก อาจจะ โอเค พุงจะไม่ออกนะครับ คือไม่ลงพุงนะหุ่นก็จะดี อันนี้ เป็นจุดที่แบบ ทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าก็กินต่อไปเรื่อยๆ มันก็ ความอร่อยมันก็ได้อยู่นะ ถ้าเราทานบ่อยๆ มันก็ รู้สึกว่า เรา อาจจะไม่อยากทานเนื้อทานหมูอะไร ด้วยซ้ำไปนะในบางครั้งเราเห็นคนอื่นทานแล้วก็เฉยๆนะครับ ก็ คิดว่าข้อมูลนี้ จะเป็นประโยชน์กับ ทุกท่านนะครับ เพราะว่า โรคภัยที่เราคิดว่า คนที่เป็นนะไม่ใช่เราหรอก แต่เป็นคนอื่น แต่คนที่เป็นในที่สุดเนี่ย เขาก็เคยคิดอย่างนี้กันมาก่อนว่ายังไงก็ไม่ใช่ตัวเขา แต่สุดท้ายมันก็เป็น ตัวของเขานะครับ อีกอย่างหนึ่งการที่มี คนใกล้ชิดเป็นเกี่ยวกับโรคนี้เนี่ยการนั่งสมาธิก็ช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่า ถ้าเรามีคนใกล้ชิด คนที่เรารักเนี่ยเป็นโรคนี้ คือ พอเจอ ข่าวหรือว่าได้รับรู้ข้อมูลมาจากหมอว่า คนที่เรารักเนี่ยเป็นเนี่ย อันดับแรกก็คือทุกคนช็อกครับ ปัญหาต่อมาก็คือการนอนหลับมันจะนอนไม่หลับ คืนแรก2คืนแรกนอนไม่หลับแต่ถ้าเราทำสมาธิได้เนี่ยก็จะใช้ ในการควบคุม อารมณ์ของเราเนี่ยให้มันเย็นให้มันนิ่งอย่าให้มันฟุ้งครับอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ คนที่เป็นเกี่ยวกับโรคนี้เนี่ยวันหนึ่งเขาก็ต้องจากไป อันนี้ไอ้สมาธินี่ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดี ที่สุด นะผมเชื่อว่าเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดที่จะ ทำให้เราเนี่ยไม่จมอยู่กับอดีตไม่จมกับ ความทุกข์ไม่จมกับความ เศร้าโศก อันนี้เราก็สามารถที่จะฝึกไปได้เพราะเราไม่รู้ว่า อนาคตเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นเพราะชีวิตมันไม่มีความแน่นอนนะครับเราก็มองไปดูรอบๆตัวเราก็ได้ว่า คนที่อายุขนาดเราอายุขนาด 40-50 เนี่ย มีบ้างไหมที่เขา มีปัญหาสุขภาพ เกี่ยวกับ โรค เนื้อร้ายหรือว่าโรคมะเร็ง อันนี้ก็เป็นประสบการณ์โดยตรงแล้วก็คิดว่ามัน เป็นประสบการณ์ที่มีค่านะครับที่เรา แลกมาด้วย ความทุกข์ของเรานะครับก็ อยากจะ เอาเรื่องนี้นำมาแชร์เพื่อว่าจะเป็นประสบการณ์เป็น สิ่งที่มีประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ